อาเฮียการกู ปุ้ม ว้าว้า ว้า กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผมนกอ่างไฟเตอร์ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวดันเจี้ยนเวิลด์สายดันเจี้ยนเอเนมีของฟูจิมิยะคาซาเนะกันนะครับ นกอ่างไฟเตอร์ โดยจุดเด่นของ deck ดันเจี้ยนเอเนมีในครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการที่เราจะสามารถโจมตีได้หลายรอบจั่วหนักหน่วงนะครับผม อันนี้คือเท่าที่ผมแบบว่า ลองเล่นมานะแต่นี่จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เราจะมาเริ่มจากบัดดี้ของเราก่อน ซึ่งก็คือวิหกอมตะแห่งแดนเทวะเบลดวิงฟินิก เป็นมอนสเตอร์ไซส์2 Power 8,000 Defense 8,000 มี 3 Critical มี Call Cost นำนักผจญภัยหรือว่าดันเจี้ยนเอเนมีบนสนามของเราเข้า soul และจ่าย 2 gauge นะครับ เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเรา หากบนสนามของเรามีนักผจญภัย และดันเจี้ยนเอเนมีในสนาม เราจะได้จั่วการ์ด2ใบ และก็จะจบ turn นี้การไปได้รับ quadruple attack หรือก็คือโจมตีได้4รอบนั่นเอง อีกความสามารถหนึ่งก็คือ เมื่อการไปได้โจมตี เราจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วยนั่นเอง เบลดวิงฟินิกมี Move Penetrate Soul Guard และ Counter Attack มีครบทุกอย่างทั้งการป้องกันและการโจมตีเลยทีเดียว ระดับต่อไปนะครับเจมอนสเตอร์ไซส์3เราจะทำการใส่ราชาน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเรีย1ใบนะครับผม มิเซเรียมอนสเตอร์ไซส์3 Power 8,000 Defense 6,000 มี2 Critical Call Cost นำเวทมนต์จาก drop zone ของเราไม่เกิน 1 ใบเข้า soul และจ่าย 2 gauge มี Overturn ที่สามารถใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน 1 เกม จ่าย 2 gauge ในระหว่าง main phase ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบในสนาม และนำการ์ดใบอื่นของผู้เล่นทุกคน ทั้งมือ gauge drop และการ์ดในสนามกลับเข้าใต้กองของเจ้าของ และสลับกองการ์ด จากนั้นผู้เล่นทุกคนจั่วการ์ด 6 ใบ และนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ด 2 ใบเข้า gauge นั่นเอง มิเซเรียมี Double Attack Soul Guard และ lifelink 2 นะครับลำดับต่อไป ราชาเพลิงสี่เขาเบอร์โนวาลีบัดดี้ เป็นมอนสเตอร์ไซส์3 Power 19,000 Defense 8,000 มี 4 Critical เป็น Omni Lord สามารถใส่ในกองการ์ดได้แค่ 1 ใบเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ world ของตัวเอง Call cost จ่าย 3 gauge Counter Act call การ์ดใบนี้จากมือได้โดยจ่าย call cost ถ้า call ทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมด จนจบ turn นี้มอนสเตอร์ทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากการโจมตีพลังชีวิตเราไม่ได้รับความเสียหาย จากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไป การ์ดทุกใบในสนามเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำออกจากสนาม และไม่ถูก rest โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับ เบอร์โนวามี Penetrate และ Triple Attack ต่อไปเราจะเข้าสู่มอนสเตอร์ไซส์2ซึ่งก็คือ เบลดวิงฟินิกรีบัดดี้ใส่ไปเลย 4 ใบ เป็นมอนสเตอร์ไซส์2 Power 5,000 Defense 5,000 มี 2 Critical มี call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเข้า soul การ์ดใบนี้ Counter Act ในระหว่าง turn ของเรา เราสามารถ call การ์ดใบนี้จากมือมาทำ monster นักผจญภัย หรือ Dungeon Enemy บนสนามเราได้1ใบ โดยไม่ต้องจ่าย cost ความสามารถที่2 Counter Act ในระหว่าง turn ของเรา สามารถนำนักผจญภัยและ Dungeon Enemy อย่างละ1ใบจาก drop zone กลับไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้าทำนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา2ใบ เข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ด1ใบจะจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ power บวก15,000 และได้รับ quadruple attack ความสามารถนี้สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn แต่ว่าเนื่องจากไม่ติดชื่อความสามารถ เราสามารถใช้ความสามารถนี้กี่ครั้งก็ได้ถ้าเรามีการ์ดใบนี้ในมือหลายๆใบ ยกตัวอย่างสถานการณ์ เช่นถ้าเรามีเบดวิงฟินิกร่างนี้นะครับอยู่ในสนาม สมมติว่าเราใช้ตัวนี้โจมตีเสร็จไปแล้ว เราสามารถทำการ counter call เบดวิงฟินิกปุ่ม counter call ทับลงมาในสนามได้ ในสภาพลุกนะครับ จากนั้นสามารถใช้ความสามารถของเบดวิงฟินิกทำการนำนักผจญภัย และก็ Dungeon Enemy อย่างละหนึ่งใบ จาก drop zone ของเรากลับไปเรียงไว้ใต้กอง เพื่อเราจะได้ชาร์จ2 gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบ ชึบ แล้วก็จะจบ turn นี้ การ์ดใบนี้รับ power บวก15,000 และตีได้4รอบนั่นเอง พอตีเสร็จแล้ว ถ้าเรามีเบวิงฟินิกอีกหนึ่งใบ เราก็สามารถ counter call ทับปุ้ม ได้อีกรอบหนึ่งเช่นกัน ยิ่งถ้ามีหลายใบก็ยิ่งเก่งสุดๆไปเลย3ใบก็ได้4ใบก็ได้นั่นเองทำให้ของใหม่นี้ทำให้ deck เรามีประสิทธิภาพในการโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นแบบมากสุดๆไปเลย monster ใบต่อไปก็คือ อัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งการหวนระลึกคามิว เป็น monster size 2 power 6,000 defense 5,000 มี1 critical มีความสามารถก็คือ อัศวินที่มีการ์ดใบนี้อยู่ใน soul จะไม่สามารถถูกทำลาย หรือนำกลับขึ้นมือโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ และอีกความสามารถหนึ่ง เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือ ถ้าเรามี item นักผจญภัยอยู่บนสนาม เราจะได้ชาร์จ1 gauge ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วย และจั่วการ์ด1ใบ เป็นการที่ช่วยในการฟาร์มมือได้ดีมากๆเลยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ monster size 2ต่อไปจะเป็น monster size 1ซึ่งก็คือ Assassin จอมทะลวงเร็วเทียมเทพดีว่า ใส่ไปเลย4ใบ เป็น monster size 1 power 4,000 defense 1,000 มี1 critical มีความสามารถก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสนาม เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือเรา1ใบได้ ถ้าทิ้งนำ monster Dungeon Enemy size 2หรือว่า item Dungeon Enemy ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเรา ขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด แล้วก็มีความสามารถเคาน์เตอร์ เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ Dungeon Enemy เราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่าย stand การ์ดใบนั้น เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn เราจะมาอธิบายเสริมความสามารถด้านบนกัน เราสามารถทิ้งมือ1ใบเพื่อหา Dungeon Enemy size 2ซึ่งใน deck นี้ก็จะมีอยู่2ใบก็คือ เบรดวิงฟินิกลีบัดดี้และก็ยกอมตะแห่งแดนเทวะเบลดวิงฟินิกนั่นเองครับ แล้ว item ล่ะคือใบไหน item ของเราก็คือ ไม้เท้ามือบุปผา เคไรโดเบนซึ่งความสามารถเราจะมาอธิบายให้พวกท่านฟังอีกทีหนึ่งนะครับ มอนสเตอร์ไซส์หนึ่งใบต่อไปก็คือนักรบขาวเงินผู้ยิ่งใหญ่เควนสวายใส่ไปเลย3ใบ มอนสเตอร์ไซส์1 power 4,000 defense 1,000 มี1 critical เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นหากเรามี Dungeon Enemy อยู่บนสนามนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา2ใบเข้าสู่ช่อง gauge call 1ใบได้3 gauge เลยทีเดียว และอีกความสามารถหนึ่งเมื่อมอนสเตอร์ Dungeon Enemy ของเราทำการโจมตี โดยไม่ใช่การ link attack จะทำการโจมตีใส่คู่แข่งและมอนสเตอร์คู่แข่งทั้งหมดด้วย ต่อไปจะเป็นการเสริมความสามารถที่ 2 ของนักรบขาวเงินผู้ยิ่งใหญ่เควนสวาย ก็คือเมื่อมอนสเตอร์ Dungeon Enemy ของเราทำการโจมตีเดี่ยวโดยไม่ link attack จะทำการโจมตีใส่มอนสเตอร์ของคู่แข่งทั้งหมดและพลังชีวิตคู่แข่งด้วย จบกันไปแล้วสำหรับมอนสเตอร์ไซส์1ต่อไปจะเป็นมอนสเตอร์ไซส์0ซึ่งก็คือคอกี้โคบอลใส่ไปเลย 4 ใบ เป็นมอนสเตอร์ไซส์0 power 2,000 defense 1,000 มี1 critical มี call cost จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามจากบนมือ ของมอนสเตอร์นักผจญภัยไซส์1ที่มี power 4,000 จากกองการ์ดไม่เกิน 1 ใบ โดยจ่าย call cost และสลับกอง เมื่อจบการต่อสู้ที่นักผจญภัย หรือ Dungeon Enemy ที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน 1 ใบครับ เป็นการ์ดสามัญของ deck นี้ที่ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวเชียว และมอนสเตอร์เป็นสุดท้ายของกอง ราชันปฐพีเจ็ดเขา เขาดอนลีบัดดี้ เป็นมอนสเตอร์ไซส์0 power 4,000 defense 1,000 มี1 critical เป็นราชันเขาหรือออมนิลอร์ด สามารถใส่ในกองการ์ดได้เพียง1ใบ ถ้าไม่ใช่ world ของตัวเอง เขาดอนลีบัดดี้มีความสามารถก็คือ ผู้กลับมายามสนธยาเมื่อเริ่มต้น main phase ของทั้งสองฝ่าย หากการ์ดที่อยู่ในช่อง drop zone ของเรา สามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ call การ์ดใบนี้จาก drop zone ลงมาบนสนาม ผู้กลับมายามสนธยาใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ซึ่งถ้าเรามีเขาดอนลีบัดดี้ใน drop zone 2ใบเราก็เลือกใช้ได้แค่ครั้งเดียวหรือใบเดียวเท่านั้นเองนะครับ ความสามารถที่ 2 หากมอนสเตอร์หรือไอเทมใบอื่นในสนามเรา จะออกจากสนามด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง สามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามเราลง drop zone ถ้าทำการ์ดใบนั้นหนึ่งใบจะยังคงอยู่บนสนามลำดับต่อไปซึ่งก็คือไอเทมนะครับ เราจะทำการใส่ไม้เท้ามือบุปผาเคไลโดเบน3ใบ เป็นไอเทมมี power 6,000 มี2 critical มี equip cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนส่วนกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดใบนี้ หากเรามีมอนสเตอร์นักผจญภัยอยู่บนสนาม การ์ดนี้และมอนสเตอร์ทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง และได้รับ power บวก 6,000 นั่นเอง และความสามารถสุดท้าย หากเรามีมอนสเตอร์ Dungeon Enemy อยู่บนสนาม การ์ดนี้และมอนสเตอร์ทุกใบในสนามของเราไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือ ได้โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และได้รับ defense บวก 6,000 เลยทีเดียว มี double attack และ soulguard นะครับ ต่อไปจะเป็นเวทมนต์แล้วนะครับ เราจะทำการใส่ Friend Connect 3ใบ เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อเรามีนักผจญภัยหรือ Dungeon Enemy อยู่บนสนาม มี cast cost จ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบ จากนั้นหากเรามีนักผจญภัยและ Dungeon Enemy อยู่บนสนาม เราได้จั่วการ์ดเพิ่มอีก1ใบ ซึ่งถ้าเราอยากจะจั่วการ์ดอีก1ใบจากความสามารถนี้ เราต้องมีทั้งนักผจญภัยและ Dungeon Enemy นะครับ อ่านดีๆนะ ใบต่อไป โล่แห่งกัมมี่สลาม 3 ใบ ร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่ง cast cost นำ monster จากช่อง drop zone เรา1ใบ กลับไปไว้ใต้กอง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นหากเรามีนักผจญภัยอยู่บนสนาม เราจะได้ชาร์จ1 gauge ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วย และถ้าเรามี Dungeon Enemy อยู่บนสนาม เราจะได้จั่วการ์ด1ใบ และการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก ถ้าเรามีทั้งนักผจญภัยและ Dungeon Enemy ในสนาม เราจะได้รับความสามารถทั้งสองอย่างนี้เลย ต่อไปตัวเลือกสุดอันตราย 3 ใบ ดูการ์ด2ใบบนสุดของกล่องการ์ด แสดง1ใบให้คู่แข่งดู จากนั้นสับการ์ด2ใบนั้นในสภาพคว่ำหน้า แค่คู่แข่งเลือกการ์ด1ใบแบบสุ่ม หากคู่แข่งเลือกได้การ์ดที่อยู่ในครั้งแรก เราจะได้นำการ์ด2ใบนั้นขึ้นมือ หากไม่ใช่ เราจะนำการ์ด2ใบนั้นเข้าสู่ช่อง gauge เราสามารถร่ายตัวเลือกสุดอันตรายได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับลำดับต่อไป Bonus Quest ใส่3ใบ มี cast cost ทิ้ง monster บนมือ1ใบที่มีไซส์2หรือสูงกว่านำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา2ใบ เข้าสู่ช่อง gauge ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วยและจั่วการ์ด2ใบ เราสามารถร่าย Bonus Quest ได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นเวทมนต์ใบใหม่จาก SSP03 ที่ทำให้ deck นี้มีการโจมตีที่เยอะขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็คือ Hope to Light ใส่ไป2ใบ ร่ายการ์ดใบนี้ได้ในระหว่าง Attack Phase หรือ Final Phase ของทั้งสองฝ่าย cast cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย มีเคาน์เตอร์ของ monster วีเดอร์ชาฮาหรือ Dungeon Enemy ไซส์2หรือต่ำกว่าที่มีชื่อแตกต่างกันจาก drop zone เราไม่เกิน2ใบลงในช่องที่แตกต่างกัน โดยจ่าย call cost ด้วยนะครับ เราสามารถร่าย Hope to Light ได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้น เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้เพื่อทำการเพิ่ม wave ได้เยอะเลยทีเดียวเชียวลำดับต่อไปจะเป็นไอริสไลแลกใส่ในกองการ์ด2ใบ ร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่าง turn ของเรา cast cost ถอด soul 1ใบจากการ์ดบนสนามเรา เพื่อใช้เคาน์เตอร์ ดูการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา3ใบนำการ์ด1ใบจากในนั้นขึ้นมือ และที่เหลือนำเข้าสู่ช่อง gauge เราสามารถร่ายไอริสไลแลกได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็น Unfreezing ใส่ในกองการ์ด2ใบ มี cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วย ดูการ์ด3ใบบนสุดของกองการ์ด นำการ์ด1ใบขึ้นมือ และที่เหลือเรียงกลับไปไว้ใต้กอง เราสามารถร่าย Unfreezing ได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นครับ อันต่อไปจะเป็นมหาเวทไบฟอร์สที่เชื่อมไปยังสวรรค์นะครับ มี cast cost จ่าย1 gauge เลือกจากความสามารถ1อย่างจากข้างล่างนี้ เราสามารถร่ายมหาเวทไบฟอร์สได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันให้เลือกเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกนำ monster แอสการ์ดหรือ Dungeon Enemy 1ใบจาก drop zone เรากลับขึ้นมือ และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย อย่างที่2จั่วการ์ด1ใบ และถอด soul ทุกใบจากเวทมนต์ที่มีเซต1ใบในสนามเรา ลำดับต่อไปจะเป็นบัดดี้บล็อกใส่ไป2ใบ มี cast cost จ่าย1 gauge counter เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้ อันดับแรก ครั้งต่อไปใน turn นี้ที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหาย ความเสียหายนั้นจะลดทอนลง 3 หน่วย และเมื่อแข่งสั่งโจมตี 4 ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้จะจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตี แต่ว่าเรายังจะได้รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นสุดยอดอภิมหาการ์ด generic ก็คือ Royalty Royalty นั้นเป็นเวทมนต์จ่าย1 gauge มีความสามารถเคาน์เตอร์ ใช้ความสามารถจากข้างล่างนี้ได้หนึ่งอย่าง อันแรก ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหาย ความเสียหายนั้นลดทอนลง 2 หน่วย อันดับที่ 2 ถอด soul หนึ่งใบจาก monster หนึ่งใบบนสนาม ถอด soul เราก็ได้นะ และสุดท้ายจะจบ turn นี้ คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่า 3 ใบ โอ้โห แต่ถามว่าทำไมผมใส่1ใบใช่ไหม ยังไง deck นี้เราจั่วได้เราไม่จำเป็นต้องอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าอยากใส่เพิ่ม สามารถใส่เพิ่มได้เลยตามความชอบ เพราะว่าใบนี้แม่งเจ๋งมาก เวทมนต์ generic ใบต่อไปจะเป็น Time Cell หากเรามีพลังชีวิต 3 หน่วยหรือต่ำกว่า เราสามารถร่ายการ์ดใบนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย Cast Cost และ cast cost ของการ์ดใบนี้ก็คือ จ่าย 2 gauge พลังชีวิต 2 หน่วย จั่วการ์ด2ใบ เราสามารถร่าย Time Cell ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn ถามว่าทำไมถึงใส่การ์ดใบนี้ เพราะว่า deck นี้นะครับมี gauge ที่ค่อนข้างจะ ถ้าผมเล่นให้ดูแล้วคือ gauge มันเยอะมาก ซึ่งเราต้องการการ์ดที่มันจ่าย gauge แล้วก็มีประสิทธิภาพ ซึ่งเราก็ใส่ Time Cell เอาไปช่วยเราจั่ว2ใบด้วยนะครับ Generic ใบต่อไปจะเป็น Future Palace มี cast cost จ่าย1 gauge counter นำการ์ดใบนี้เข้า soul ของบัดดี้บนสนามของเรา1ใบ ถ้าทำจั่วการ์ด1ใบ หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของบัดดี้เรา การ์ดนี้ได้รับ power บวก 5,000 defense บวก 5,000 และได้รับ soul guard และไม่ถูกทำลายนำออกจากสนาม และไม่ถูก rest โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนั่นเอง ต่อไปจะเป็นเวทมนต์ generic ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราแล้ว ซึ่งก็คือ Future Card บัดดี้ไฟ เราสามารถใส่การ์ดใบนี้ได้ในทุก flag เลยนะครับ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากข้างล่างนี้ จากนั้นนำการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเราสองใบเข้าสู่ช่อง gauge และนำการ์ดนี้ไปวางไว้ในช่อง buddy zone Future Card บัดดี้ไฟร่ายได้หนึ่งครั้งในหนึ่งเกม ความสามารถมีให้เลือกอยู่ 2 อย่าง ซึ่งก็คือ นำบัดดี้หนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ด แล้วก็เคาน์เตอร์ หากเรามีพลังชีวิต 5 หน่วยหรือต่ำกว่า นำการ์ดไม้ตายจากกองการ์ดเราหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ด และความสามารถสุดท้ายของการ์ดใบนี้ก็คือ เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเรา หากการ์ดที่อยู่ในช่องบัดดี้จนจบ turn นี้บัดดี้หนึ่งใบในสนามเรา ได้รับ critical บวก 2 และการ์ดใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือ ไม้ตาย นี่แหละแผนเด็ด นี่แหละแผนเด่นนะครับ มี cast cost จ่าย2 gauge และพลังชีวิต1หน่วย เพื่อใช้เคาน์เตอร์ของ monster หุ่นรบเทพสงคราม หรือ monster size 1จะ drop zone เรา1ใบโดยจ่าย call cost การ์ดใบนี้เราจะมาทำการ call monster size 1นะครับจะ drop zone เราเอามาเพิ่ม wave หรือว่าเอามาช่วยฟาร์มได้นั่นเอง นกอ่างไฟเตอร์ ลำดับต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการเล่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ Let the flag Dungeon World Buddy คือวิหคอมตะแห่งแดนเทวะเบดวิงฟินิกเริ่มต้นด้วยพลังชีวิต 10 หน่วย การ์ดบนมือ 6 ใบกับอีก 2 gauge นี่โจมาเลยเล่นให้ดูสดๆไปเลย อันนี้เอาเป็นว่าเราเริ่มหลังแล้วกันเนาะจะได้เห็นว่าตอนเล่นเนี้ย deck นี้เนี่ยประสิทธิภาพสูงสุดมันเป็นยังไง อ่ะ เข้า turn draw เลือกการ์ดหนึ่งใบชาร์จเข้า gauge ขอนำเป็นเบดวิงรีบัดดี้เข้า gauge and draw โอ้ โอเค ขอทำการร่าย Future Card บัดดี้ไฟ ขอเลือกเป็นนำบัดดี้จากกองการ์ดเราขึ้นมือ นี่ จากนั้นสลับกองการ์ด เราได้ชาร์จ2 gauge ชึบ โอเค วางไว้ แล้วก็นำการ์ดไปนี้ครับ แปะที่ buddy zone ของเรา ชึบขอหยับนิดนึง คอกี้โคเบลเมื่อคอกี้เข้าสนาม call monster นักผจญภัยที่มี power 4,000 จากกองการ์ดเราไม่เกิน 1 ใบเข้าสู่ช่องไหนก็ได้นะครับ ลงมาในสนาม ขอ call เป็นดีว่า สลับกองการ์ด จั่วเมื่อดีว่าเข้าสู่สนาม ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ทิ้งเป็นเบดวิงฟินิก เพื่อค้นหา item หรือว่า monster ดันเจียนเอนิมี่นะครับผมที่มีไซส์2จากกองการ์ดขึ้นมือ หยิบเป็นเบดวิงฟินิกรีบัดดี้ครับผมสลับกองการ์ด ว่า ร่าย Unfreezing จ่ายพลังชีวิต1หน่วย อ๋อตอนคอกี้คอบอต้องจ่ายพลังชีวิต1หน่วยด้วยครับเป็น call cost อ่ะ skill ของ Unfreezing ครับ เปิด top deck 3ใบนำการ์ด1ใบขึ้นมือ ส่วนที่เหลือกลับไปเรียงไว้ใต้กล่อง สวมใส่ item อ้าวเราไม่มี item นี่หว่า <laughs> งั้นเอาใหม่ ขอเลือกเป็นการร่ายใบนี้ Friend Connect ร่ายได้ถ้าเรามีนักผจญภัยหรือว่า Dungeon Enemy อยู่บนสนามจ่าย1 gauge จั่วการ์ด2ใบ ชึบชึบ แล้วก็หากเรามีนักผจญภัย และก็ Dungeon Enemy ในสนามครับจั่ว1ใบ เป็นจั่ว3ใบ call ต่อครับ ดีว่า เข้าสนามทิ้งการ์ดบนมือผม1ใบ ทิ้งเป็น มิสเซเรียโอเวอร์เทิร์น หา item ครับรอบนี้ เคไรโดเบน จ่าย1 gauge top deck เข้า soul สวมใส่เคไรโดเบนครับ มือแบบนี้ เอาอีกรอบครับ ดีว่าใบที่3ทิ้งการ์ดบนมือผม1ใบ เพื่อที่จะค้นหาครับ เอาไปอีกครับผมเบลดวิงฟินิกรีบัดดี้ครับ ขึ้นมือ ร่าย bonus quest ทิ้ง monster size 2หรือสูงกว่าจากมือผม1ใบ ชาร์จ2 gauge ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วยและจั่ว2ใบครับ ไม่พอใจครับผมยังไม่พอใจร่ายจ่าย1 gauge มหาเวทไบฟอสที่เชื่อมไปยังสวรรค์หยิบดันเจี้ยนเอนิมี่จาก drop zone ขึ้นมือ หยิบเป็นเบดวิงฟินิกครับ โอ้โอ้โอ้ขอโทษว้า <laughs> ชนชนชนหยิบเป็นเบดวิงฟินิกขึ้นมือ แล้วก็เราจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วยเป็น10โอเค จ่าย2 gauge ครับ buddy call ว้าวเบดวิงฟินิก ได้รับ buddy gift นะครับ โอเค โอเค ตอนนี้มือเราทำได้แค่นี้ครับ แล้วก็ Attack Phase เลย จั่วสองใบครับ เบดวิงฟินิกได้ quadruple attack โอเค รอบที่1ครับ โจมตี 3 โอ้ ยังไม่หมด skill ของฟิวเจอร์พาเลทครับผม ไม่ใช่สิฟิวเจอร์การ์ดบัดดี้ไฟนะครับ เลือก buddy ของเรา1ใบ บวก2 critical เป็นเบดวิง ตอนนี้มี5 critical แล้ว เบดวิงครับตี5 critical เมื่อโจมตีสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย เราฟื้นฟูพลังชีวิต1หน่วย อย่า double attack เหมือนเดิม triple attack ครับ แล้วก็ quadruple attack เมื่อตีเสร็จแล้วครับจำได้ไหมครับว่าเรามีอะไรในมือ ใช่ครับเรามีเบดวิงฟินิกรีบัดดี้ในมือครับ counter call นี่ แล้วกด skill ของเบดวิงฟินิกรีบัดดี้ครับนำนักผจญภัย แล้วก็ดันเจี้ยนเอนิมี่จาก drop zone กลับไปเรียงไว้ใต้กอง โอเค ขอเลือกเป็นเบดวิงฟินิกรีบัดดี้แล้วก็หยิบดีว่ากลับเข้าใต้กองครับ ชาร์จ2 gauge จั่วการ์ด1ใบ สามารถโจมตีได้4รอบครับ หรือว่าได้รับ quadruple attack นั่นเอง โจมตีครับ2 critical เอ้ย double attack triple attack แล้วก็ quadruple attack ยังไม่หมดยังไม่พอใจครับ counter call อีกรอบเลยเบดวิงฟินิกรีบัดดี้ ให้ skill อีกรอบครับนำดันเจี้ยนเอนิมี่แล้วก็นักผจญภัยจาก drop zone กลับไปเข้าไว้ใต้กองชุบ ชาร์จ2 gauge จั่ว1ใบ ตีได้อีก4รอบครับ ครั้งที่1 double attack triple attack quadruple attack จำได้ไหมเรามีอะไรใน soul ครับ เรามีดีว่าใน soul สามารถจ่าย1 gauge stand ดีว่าคือไอ้ stand เบวิงฟินิกขึ้นมาตีครับ
แล้วก็สุดท้าย item ครับตี2 cri double attack โอเค อันนี้คือผมหมด wave แล้ว มือผมหมด wave แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ดีกว่านี้นะครับ เราก็อาจจะมีเบวิฟินิกหนึ่งใบในมือก็ได้ หรือมีเวทมนต์ที่ชื่อว่าใบนี้เดี๋ยวผมหาก่อน นี่เลย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ใน gauge อยู่ใน gauge แน่ๆเลย นี่ครับผมถ้าเรามี Hope to Life เราก็สามารถจ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วยเพื่อ call เบดวิงฟินิกรีบัดดี้จะ drop zone เรา ลงมาได้โดยจ่าย cost ครับผม อันนี้โดยจ่าย cost มันต้องเอาตัวนี้ออกเนาะ แล้วก็จ่าย1 gauge 1เลือดเพื่อ call มา แต่ว่า skill เก็บ drop 2ใบ ตี quadruple ก็ยังเกิดอยู่ครับ และถ้าเรายิ่งมีใบนี้ครับ ก็คือ นี่แหละแผนเด็ด ซึ่งนี่แหละแผนเด็ดอยู่ในกองการเราอันนี้ผมเล่นจบแล้วเนาะ อันนี้แค่แนะนำอีก ถ้าเรามีนี่ครับ นี่แหละแผนเด็ด ที่ผมใส่ไปในกองการ์ดหนึ่งใบเนี่ย เราสามารถจ่าย2 gauge 1เลือดเพื่อ call monster size 1จาก drop zone ลงมาได้ ซึ่งจะ call เราก็จะ call ดีว่าลงมาครับ ดีว่าบอกว่าทิ้งมือ1เพื่อ search size 2ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ search เบดวิงรีบอดี้เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับ ขึ้นมือแล้วก็โดดทับไปตีได้อีก4รอบเท่ากับว่า deck นี้โดยเฉลี่ยแล้วจะตีได้มากกว่า 20 wave กันเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็น deck ที่สุดยอดมาก แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์หรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะ deck list ของตัวเองไว้ใต้โพสต์ด้วยนะครับ ถ้าใครถ้ามีข้อติชมอะไรก็บอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ